วันนี้มา เสนอภาพ ประกอบนะฮะซึ่งเป็นการแพทย์นะฮะที่ต้องรักษา นะครับ กับ ชื่อวงดนตรีนะครับ ดูเหมือนจะไม่เข้ากันนะครับแต่ว่า ไอ้องค์ประกอบต่างๆสามารถมาประกอบกันแล้วเกิดนวัตกรรมใหม่เกิดเรื่องราวใหม่ เกิดขบวนการใหม่เกิดประสิทธิภาพใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเรื่องที่ คนในยุค เอ ไอ สามารถผสมผสานกันได้นะครับ ไม่มีอะไรเป็นเอกเป็นหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ว่าเรียนสาขานี้คุณจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่จำเป็นละโลก โลกยุคใหม่ไม่จำเป็นนะ ความจำเป็นก็คือว่าคุณสามารถปรับตัว ผสมผสาน เป็นนวัตกรรมใหม่ออกมา มีฤทธิ์มีเดช เพื่อไปใช้ประโยชน์ ได้หรือไม่อันนั้นคือเป้าหมาย เพราะฉะนั้น ภาพจะขัดแย้งกันยังไงก็ มาดูว่า มันสัมพันธ์เกิดเกิดปฏิกิริยาสัมพันธ์กันใหม่อย่างไรนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะฮะ ขณะนี้เราก็ทำการต่อสู้กับโควิดถูกไหมครับ นะฮะ ซึ่งเป็นไวรัสทางร่างกาย ส่วนผม มาบอกว่า เรา กำจัด ไวรัสทางร่างกายอย่างเดียวไม่ได้ ต้องกำจัดไวรัส ร่างกายประเทศด้วยก็หมายว่า ตัวคน ที่มีกายเนื้อกับ ตัว จิตวิญญาณของประเทศซึ่งมีความมั่นคง นะมีความมั่นคงภายในประเทศ ก็จะต้องกำจัด เชื้อโรคของตัวประเทศด้วยซึ่งก็คือไวรัสเผด็จการนั่นเอง พอเข้าใจไหม ร่างกาย ป่วยไม่แข็งแรง ก็มีไวรัสทางร่างกายใช่ไหม เชื้อมันเราเรียกว่าโควิด แต่ตัวประเทศ ก็มีเหมือนกันเป็นไวรัสเหมือนกันทำให้ร่างประเทศไม่แข็งแรง ก็เพราะว่ามีเชื้อไวรัสเผด็จการมีชื่อว่าไทดิก แปดเก้า นะณตอนนี้แปดเก้า เพราะว่าขณะนี้ประเทศไทยเปลี่ยนการปกครองมาถึงแปดสิบเก้าปี ยังป่วยอยู่ฮะยังเป็นประเทศป่วยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องชื่อเชื้อไทยดิกดิกคือ dictator นั่นเองนะ เป็นโรคเผด็จการไทยแปดสิบเก้าปีนะ ส่วนโควิดนั้น อุบัติขึ้นในปีหนึ่งเก้านะตอนนี้ผมมาประกาศในปี ไวรัสทางร่างกายของประเทศก็เรียกว่า ตรวจพบเจอมาประกาศ จะต้องกำจัดมันก็ในปีที่มัน เป็นไวรัสฝังตัวมาไวรัสเผด็จการของประเทศฝังตัวมาตอนถึงแปดสิบเก้าปีมันก็ต้องชื่อ ไทดิกแปดเก้าเหมือนเช่นโควิดหนึ่งเก้านั่นแหละครับอันเดียวกันตั้งชื่อประเภทเดียวกัน ดังนั้นเรามีไวรัสที่ต้องปราบสองอัน ปราบทางร่างกายและปราบทาง ร่างกายประเทศ ทีนี้ตัวประเทศมันไม่มีเนื้อให้มีแต่แผ่นดินแต่ตัวจิตวิญญาณมันป่วยอยู่ก็เหมือนกันนะเพราะเราก็ต้องปราบทั้งคู่ทั้งคู่เลยฮะนะขบวนการปราบก็คือ ใช้มีกระบวนการก็คือมีหมอมีทีมงานที่ต้องจัดการมันนะสไลด์เชื้อที่ฉีดเข้าไปเนี่ย มันเป็นเชื้อใหม่ที่ฉีดเข้าไปอุบัติการใหม่ ฉีดไปในร่างกายฉีดไปในจิตวิญญาณของประชาชนอุบัติการใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าอุบัติการบิ๊กแบงก็หมายว่าฉีดวัคซีนเข้าไป หรือองค์ความรู้ใหม่เนี่ยของ Big Bang นะซึ่งที่นี่เรียกว่า Big Bang Politica หรือหรือ Big Bang Politics ไทยนะฮะ อ่ามันเป็นการปกครองแบบใหม่นะครับไอ้เชื้อเนี่ยมันจะอุบัติขึ้นภายในร่างกายถ้าถ้าเป็นวัคซีนก็คือค่อยๆสร้างภูมิต้านทานขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะ อันนี้เหมือนกันผมก็ฉีดวัคซีนของของประเทศ ฉีดวัคซีนของประเทศด้วยการ ใช้ ยาใช้วัคซีนที่ชื่อว่า Big Bang นะฮะ Big Bang Politics ไทยนะฮะหรือ Big Bang Politica ก็ได้ ชื่อนี้ ถูกหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าผม เป็นแค่คนรายงานไม่ไม่ไม่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้น มันอาจจะเรียกเป็น Big Bang Government ไหมนะเพราะว่า Government คือการปกครองนะครับ อ่าบริหารจัดการอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ ไอ้ politics มันเป็นเกี่ยวกับการการเมืองแต่ที่นี่ ที่นี่มันไม่มี เชื้อตัวนี้มันเป็นเชื้อที่ไม่ใช่ ไปมีการเลือกตั้งอยู่แล้วไม่มีนักการเมืองไม่มีมัน มันไม่มีการเมืองแต่มันกลายเป็น มันกลายเป็นไอ้ตัวประชาชนเนี่ย สถาปนาตัวเองเป็น เป็นเหมือนกษัตริย์อ่ะเป็นเหมือนกษัตริย์แต่เป็นกษัตริย์องค์น้อยๆ นะปกครองตำบลอำเภอจังหวัดหมด นะ อ่า มันก็เป็นภูมิต้านทานใหม่ที่ประชาชนจะปกครองตัวเอง นะเป็นเชื้อที่ ปกครองตัวเองนะฮะเหมือน อ่า เชื้อที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่ง เป็น herd immunity หรือเปล่า ก็แบบนั้นนะนะ เราต้องฉีดไอ้นี่เข้าไป ก็คือต้องให้องค์ความรู้เกี่ยวกับ Big Bang ผมเรียกไปก่อนนะครับ Politics ไทยนะครับ Big Bang Politics ไทย หรือมันอาจจะเรียกว่า Big Bang Thai Rules Thai People Rule เออน่าจะชื่อนี้มากกว่า Big Bang Thai People Rule ไทยประชาชนไทยเป็นผู้ปกครองตนเอง นะ เอาละเดี๋ยวไอ้ชื่อไปว่าที่หลังแต่ขอเรียกไปก่อนว่า Big Bang Politics ก็อ่าขอเรียกไปก่อน อันนี้คือการ ฉีดวัคซีนเข้าไป ของตัวประเทศ วัคซีนนี้มีชื่อว่า Big Bang Politica ไทยนะครับ เพื่อ อให้มัน แข็งแกร่งแข็งแรงก็คือมีภูมิต้านทานนี่คือประชาชนเมื่อได้ดู ได้ดูผังต่างๆที่ผมให้ที่ผมจะอธิบายไปเนี่ยดูแล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรนะ เกิดปัญญาก็คือเกิดการ ฆ่าตัว เชื้อเก่าก็เหมือนเราไปเหมือนเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือด ไปกำจัดเชื้อโรคอ่ะกำจัดเชื้อโรคมันแล้วก็ เกิดภูมิต้านทานขึ้นก็คือปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรมันแปรพักแปรพักว่างั้นนะมัน มันเหมือนเหมือนเหมือนกับวัคซีนนั่นแหละครับนะฮะ ก็จะทำให้ประชาชน แปรพักกันทั้งหมด นะมาเป็น รัฐบาลตัวรัฐบาลเลยนะคือมีภูมิต้านทานที่จะปกครองตัวเองละอยู่ด้วยตัวเองแล้วแข็งแกร่งแข็งแรงเลยอันเนี้ย เป็น เป็นโลกเดียวกันที่เราจะต้องทำไปทั้งคู่ทีนี้การทำไปทั้งคู่เนี่ยมันก็ต้อง มีเม็ดเงินมาทำก่อนนะที่ผมให้มาเนี่ยต้องไปเบิกจาก ธนาคารประเทศไทย มาก่อนเพราะว่ามันมีเวลาจำกัด ภายในวันที่สิบธันวาคมควรจะ มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล รัฐการต้องเกิดขึ้นแล้วและปัจจุบันก็ต้องลงเชิญลงนั่นเองนะไม่ใช่ไล่ลงเชิญลงนะครับ ก็ทำพิธีให้สมเกียรตินะ การปราบ ไวรัสทั้งร่างกายและไวรัสตัวประเทศต้องกระทำ โดยเฉพาะไวรัสของตัวประเทศเนี่ย ประชาชน ต้องตื่นตัวให้เหมือนกับทำตัว ให้เหมือนกับ ไวรัสร่างกายที่เราจะต้อง กวีกวาดไปหาไปฉีดไปเอาให้ได้นะ พูดกัน ทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกันไอ้ที่ผมแนะนำเนี่ย ไอ้ไวรัสของประเทศเนี่ยเราก็เหมือนกัน นะเราก็ต้องกำจัดเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าโอกาสล้มเหลวนะแต่ว่า ผมเอากาวมาติดเมื่อกี้นี่เองอาจจะติดไม่แน่น ถ้ามันล้มเหลว ก็ติดใหม่ได้เออ ก็ใช้ได้ได้อีกมันก็จะเป็นธรรมดาในการ แก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ย่อมมีอุปสรรคอุปสรรคแล้วก็เราก็ปรับใหม่ แก้ไขใหม่เริ่มต้นใหม่เอาอีกได้อันนี้คือเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์ย่อมต้องเจออุปสรรคแล้วเรียนรู้จักอุปสรรคแล้วก็ ทำให้มันแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเดิม เราจึงพัฒนาอยู่ตลอดไงจึงสามารถเข้าสู่เป้าหมายได้เหมือนกัน นะครับท่านอย่าไปเชื่อทำ ใช้ว่าคนปรับค่อยแล้วกันว่าเอ้ยอย่างนี้คุณ เสียเซลล์แล้วคุณเป็นลางแล้ว ล้มเหลวแน่งานนี้ มันก็แล้วแต่ <laughs> ไองานจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวมันขึ้นอยู่กับ ปัญญาขึ้นอยู่การตัดสินใจเลือกเอาไหมเกิดปัญญาไหมถ้าเกิดปัญญาก็เอาตามที่ผมออกแบบทุกคนก็ ทำหน้าที่ ปราบ ทั้งร่างกายและปราบทั้ง ร่างกายตัวประเทศด้วยตอนนี้เราปราบร่างกาย ตัวเราอยู่ทุกคนไปพยายามไปฉีด วัคซีนให้มีภูมิต้านทานเหมือนกันท่านก็ต้อง เรียนรู้ดูคลิปผมเนี่ยดูคลิปนะฮะก็เหมือนการฉีดวัคซีนเข้าไปในจิตวิญญาณของท่านนะเพราะทุกคนเป็นตัวจิตวิญญาณประเทศอะนะประเทศไม่ตัวประเทศจริงๆเนาะไม่ใช่แผ่นดินนะครับแผ่นดินนั้นเป็น บอกอาณาเขตเท่านั้นเองขอบเขตที่เราจะอยู่แต่ตัวจิตวิญญาณประเทศคือตัวคนทุกๆคนนี่แหละ มันอยู่ในสมองอยู่ในจิตใต้สำนึกว่าสำนึกไหมว่าเป็นคนไทยนะถ้าสำนึกเป็นคนไทย ก็ประกาศว่าแผ่นดินอาณาเขตนี้ที่เป็นรูปร่างขวานทองก็เป็นประเทศไทยมันก็เป็นประเทศไทยนะแล้วตัวประเทศจริงๆมันคือตัวคนนะครับไม่ใช่ตัวแผ่นดินนะครับ ตัวคนนี่แหละทีนี้ไอ้ตัวคนเนี่ย ก็ป่วยเหมือนกันป่วยนะเพราะว่าคนไทยไม่รู้ว่าตัว ตัวเองอยู่ในประเทศที่เป็นเผด็จการ เนี่ยคนไทยไม่รู้คิดว่าประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยไม่ใช่นะครับเราเป็นประเทศเผด็จการ นะแล้วเป็นประเทศที่ทุกคณะหลอกลวงประชาชนหมดนะฮะหลอกลวงประชาชนว่าเป็น หลอกลวงอ่ะว่าเป็นประเทศ บอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยซึ่งมันไม่เป็น นะฮะ เอาไปฟ้องศาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะรัฐธรรมนูญทุกฉบับนี่เป็นโมฆะหมดเลยเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้เลยว่า ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขผิด เป็นประโยคที่ผิด นะ คือมาตราหมวดหนึ่งมาตราหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยต้องแก้ไขนะครับต้องแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอธิบายผมมีอธิบายนะฮะส่วนหมวดสองไม่ต้อง แต่หมวดหนึ่งนี่ต้องระบบนี่ต่างจากพวกสามนิ้วนะฮะ แล้วพวกสามนิ้วต้องอัปเดตนะอัปเดตใหม่ได้ละ ในภาพนี้จะมี generation กันทุก generation เลยตั้งแต่เด็กนะฮะ นี่มาจนตั้งถึงคนแก่ซึ่งผมก็เป็นตัวแทนของคนแก่อายุหกสิบห้าแล้วนะ ตอนนั้นก็จะต้อง บอกเรื่องที่ถูกต้องให้กับรุ่น generation ต่างๆในแก้ไขเนี่ยอย่างที่ผมมาบอกอธิบายก็คือ ตัวประเทศมันก็ป่วยเป็นไวรัสเหมือนกันแต่เป็นไวรัสเผด็จการแล้วเราต้องฉีดวัคซีนไวรัสเผด็จการเข้าไป แก้ไขนะครับเพราะมันเป็นไวรัสเป็นเชื้อไวรัสไอ้ ไทดิกแปดเก้าเราก็ต้องใช้วัคซีน บิ๊กแบงบิ๊กแบงโพลิติก้าไทย ฉีดเข้าไปเมื่อฉีดเข้าไปแล้ว ทุกคนที่เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตยก็คือแปรพักนั่นเองแปรแปรพักจากที่เคยยึดติดเป็นคนนั้นคนนี้ เหมือนที่เราเรียกกันอ่ะไอ้นี่เป็นสลิมไอ้นั่นเป็น พวกสามนิ้วสามกีบไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ยเราแยกและเรียกกันจนแตกแยกหมดแล้ว เพราะเรา เป็นเหยื่อ คือปัญหาของประเทศไทยคนไทยไม่รู้ว่า รัฐธรรมนูญที่เขียนเนี่ยมันเขียนผิดมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดประเภท นะฮะผิดอย่างไรไปเข้ารายละเอียดแต่ให้รู้ก่อนเพราะเพราะรัฐธรรมนูญนี่แหละ เขียนผิดและอย่างคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้เรื่อง พูดง่ายๆทั้งประเทศเนี่ยทั้งประเทศเลยนะครับ ไม่มีใครรู้หลักวิชาที่ถูก ไม่มี ไม่ใช่มันไม่ไม่ไม่มีนะมันมีแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ คนที่รู้อย่างสายพวกผมเนี่ยที่รู้อ่ะรู้หลักที่ถูกเลยนะแยกถูกแยกผิดเป็นบอกได้เลยว่า อะไรคืออะไรเป็นอะไรเงี้ย มีจำนวนไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็เรียกว่าแทบไม่มีอ่ะ แล้วเวลาไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของผู้คนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีอำนาจ ไอ้คนที่มีอำนาจเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้หลักเลยนะ คนที่มีอำนาจในการที่จะ ยึดประเทศปกครองประเทศอะไม่มีหลัก ที่ถูกต้อง นะครับใช้การตามๆกันเหมือนเขาทำอะไรไว้สานต่อแล้วก็รีบปกครองไอ้อย่างเงี้ย มันผิดวิธีผิดไปดูรายละเอียดแล้วกันก็แต่ขอให้รู้ว่า เราตั้งประเทศมาผิดโดยผู้ปกครองก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็อยู่กันแบบไม่รู้เรื่องประชาชนก็ไม่รู้เรื่อง นะ สื่อก็ไม่รู้เรื่อง เราไปดูข้างนอกเราเห็นแต่ภาพข้างนอกแต่เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมันจากไหนอย่างไรแยกไม่ได้ เห็นเขามีก็มีมั่งเห็นเขาได้ก็เอามั่ง เพราะนั้นเราจึง เราเป็นเราเป็นชาติแบบเนี้ยตามโลกตามทันเขามีอะไรมีหมด แต่ไม่แต่ไม่ดูว่าตัวเองของตัวเองชาติพันธุ์สีผิวตัวเองมันมีรสนิยมแบบไหนอย่างไรมันควรจะมีการปกครองแบบไหนอย่างไร แล้วหลักวิชาที่ถูกเป็นยังไงไม่รู้ตรงนี้มันก็เลย มันก็เลยมั่วกันอ่ะพูดง่ายรัฐธรรมนูญมันมั่วมันมั่วกันมันเขียนกี่ฉบับก็ต้องถูกฉีก ฉีกมันยี่สิบฉบับแล้วท่านต้องรู้แล้วนะว่าเราเนี่ยเราทำผิดซ้ำๆซ้ำๆๆแล้วเราก็ไม่ยอมที่จะออกจากไอ้เส้นทางซ้ำๆแล้วยังจะทำซ้ำต่ออีกมีฉบับยี่สิบเอ็ดอีกอย่างเงี้ยท่านต้องรู้ประจักษ์แจ้งในสมองแล้วว่า ผิดเส้นทางนี้ผิดดังนั้นจึงต้องมาสั่งยกเลิกได้ไง ผมจึงต้องมาสั่งยกเลิกเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย ซึ่งมันก็มาตรงกับ ยุครอสิบจะต้องเป็นยุคสกาวิไลใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวหมดเลยเอาละผมพูดเรื่องนี้จะซ้ำจำบ่อยท่านก็จะฟังจน อาจจะเบื่อเวลาฟังเข้าไปเรื่อยๆนะเพราะมัน มันก็จะเป็นต้องพูดเราเพราะเข้าใจผิดกันหมดดังนั้น แต่จุดที่จะมาพูดวันนี้ก็คือว่า เนื่องจากมันมีเวลาจำกัด อ่ามันมีเสียงรบกวนหน่อยเพราะว่าเป็นคนแรงงาน เพราะว่าเป็นคนแรงงานนะฮะมาจัดฉาก ง่ายๆ ติดกาวสองหน้าซื้อจากเซเว่น กาวสีขาวอะม้วนเล็กๆอะ นะ ก็ อันนี้ก็คอนโด อยู่อาศัยของคน แรงงาน ค่าเช่าพันห้า นะ ไม่มีเดือนไหนไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้อยู่แน่ เพราะฉะนั้นอยู่ใน อาการสุ่มเสี่ยงสถานะที่แย่ แต่ทั้งเป็นประเทศที่มั่งคั่งแต่ประชาชนไม่ได้มั่งคั่งด้วยกลับอยู่อย่างแร้นแค้นอย่างนี้ถือว่าเป็นการ บริหารประเทศผิดดังนั้นต้องแก้ไขไงต้องยกเลิกไอ้ระบบระบอบการปกครองเก่าทิ้งหมดเลย นะครับก็เชิญชวนประชาชนทั้งหมดมาเป็นหมอเลยมากำจัดเชื้อมัน นะทั้งทางร่างกายและก็ทาง ร่างกายประเทศไอ้ทางร่างกายเนี่ยเราก็วีกวาดกันไปตั้งอกตั้งใจร่วมไม้ร่วมมือทำกันอย่างไม่ลังเลสงสัย นะ ผมอยากให้ ให้พลัง หัวจิตหัวใจความตั้งอกตั้งใจอ่ะความสมัครใจอ่ะที่ทำทางร่างกายอ่ะเอามาใช้กับประเทศให้เท่าเทียมกันนะให้เท่าเทียมกันมันเราเป็นไวรัสเราโดนไวรัสทั้งคู่ แล้วโดยเฉพาะยิ่งไอ้ตัวประเทศเนี่ยเป็นตัวสำคัญ ที่ท่านอยู่อย่างแร้นแค้นก็เพราะไอ้ตัวประเทศเนี่ยครับไวรัสประเทศนี่แหละครับ มันส่งผลให้ท่านอยู่อย่างแร้นแค้นหมดสิทธิ์หมดสภาพ ความเป็นไทยหมดโอกาส นะท่านจะต้องกำจัดมันเป็น priority แรกเลยสำคัญเลย นะฮะถ้าเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง มาฉีดวัคซีน Big Bang Politica ไทยนะครับของขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองดังนั้น ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองจึงเป็นการกู้ที่ตัวประชาชนนั่นเองมากู้ตัวประชาชนพระเจ้าตากหนึ่งกู้แผ่นดินไปแล้ว แต่ตัวบนแผ่นดินน่ะคือตัวประชาชนจิตวิญญาณประชาชน มันหมดสภาพมันไม่ได้เป็นไทยที่แท้จริงไม่ใช่เป็นคนไทยนะเป็นทาสสภาพเป็นทาสดังนั้นต้องกู้คนไทยดังนั้นพระเจ้าตากสองในยุค เอ ไอ จึงมากู้คนไทย และจะเป็นต้องกู้อย่างเร่งด่วนนั่นเองนะครับ เมื่อกู้แล้วก็จะเกิด เกิดสภาวะพาประเทศไปสู่การเป็น ตามสมาชิก The Beatles จอห์นเลนนอนได้ สร้างเพลง Imagine ขึ้นมาก็หวังว่า โลกมันจะเป็นโลกหนึ่งเดียวกันนะที่ได้ออกแบบไว้ให้เป็นโลกหนึ่งเดียวกันนั่นคือว่าประชาชนทั้งโลกเนี่ยจะใช้หลักการปกครองแบบมนุษยธรรม ใช้หลักมนุษยธรรมมาปกครองก็จะเกิดระบอบการปกครองใหม่ที่เรียกว่า Absolute Humanity Regime ก็คือระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์ เอาหลักมนุษยธรรมมาใช้ปกครองมันจะค้ำสิทธิ์ของประชาชนสมบูรณ์ perfect หมดเลยนะมันจึงเป็นระบอบใหม่นะฮะนี่แหละ ทีนี้ก่อนจะได้ระบอบใหม่ก็ต้องฉีดวัคซีน นะ Politica ไทยเข้าไปก่อนก็คือ ท่านก็ดูคลิปนั่งดูคลิปวิดีโอก็จะเกิดปัญญา ก็เท่ากับ ตัวไอ้เม็ดเลือดขาวนะมันทำหน้าที่ของมันจัดการไอ้เชื้อโรคเข้ามานะ นะแปรพักเชื้อโรคให้เป็น ของดีอย่างเงี้ย ตามหลักของวัคซีนนะครับเหมือนกันอันเดียวกันเลยมันไม่ต่างกันเลยครับ นะฮะไม่ต่างกันเลย โอ้หลังผิงดีกว่ามันจะได้ไม่ตก <laughs> อ่า ทีนี้เวลามันจำกัดนะฮะเวลามันจำกัด อ่าเวลาจำกัดเวลานี้สำคัญมากต้อง วันที่วันนี้วันที่แปด มีเวลาอีกยี่สิบวันก็เลือกตั้งอบตใช่ไหมฮะ ไอ้ตั้งอบตเนี่ยมันควรจะประชาชนทั้งหมดควรจะทำปรมาณูโหวตโนนะครับเพราะว่าผมให้ ปรมาณูโหวตโนก็หมายว่าทิ้งระเบิดปรมาณู โหวตโนหมดไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นระดับชาติ นะเราก็ทิ้งทั้งสองลูกตอนนี้เราทิ้งลูกแรกก็คือระดับท้องถิ่นในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาก็โหวตโนกันหมด นะไม่ทราบว่าสื่อจะ ส่งข้อมูลนี้ไปทันไหมนะครับ ก็ควรจะส่งให้ทันผมจึงมาขอโอกาสของสื่อขอช่วงโค้งสุดท้ายขอเป็นมามืด มาประกาศให้ประชาชนได้รู้นะยังมีเวลายี่สิบวันอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นยี่สิบวันเนี่ย ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดประชาชนสื่อก็ชวนจะ สร้างบรรยากาศแล้วก็โค้งสุดท้ายให้ประชาชนได้เข้าใจว่าอ๋อทุกตำบลต้องไปทำ เข้าคูหาแล้วไปกาเบอร์ ไม่เลือกเบอร์แต่กาเบอร์เลือกตัวเอง คือมันไม่ใช่เบอร์อ่ะคือกาไอช่องที่ไม่เลือกใครอ่ะ นั่นหมายว่าเลือกตัวเองนะฮะแต่ถ้าไปกาไอตัวเป็นตัวเลขตัวเบอร์นั่นคือไปเลือกโจรใส่สูททั้งหลาย โจรใส่สูทมีทั้งระดับ ท้องถิ่นก็คืออบตเนี่ยแหละครับแล้วก็ระดับชาติก็คือการเลือกตั้งระดับชาติ เราจะต้องทิ้งระเบิดทั้งสอง พูดง่ายมีเลือกตั้งที่ไหนไปกาโหวตโนหมดอ่ะ นะเพื่ออะไร เพื่อ อ่าไม่ให้โจรใส่สูทหรือตัวแทนมีอำนาจ แต่อำนาจอธิปไตยอยู่ที่ประชาชนอยู่แล้วประชาชนอาจจะมาสั่ง อีกทีหนึ่งทำสถาปนาตัวเองปกครองประเทศอีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยการส่งไปแสดงเจตจำนงที่ผมให้ส่งคนละ ส่งไปสี่สิบล้านใบอ่ะอ่ะส่งไปที่ไหนก็ไปดูรายละเอียดกัน ก็เรียกว่าใบแสดงเจตจำนงทุกตำบลรวบรวมนะรวบรวมเสร็จแล้วก็ แจ้งไปยังอำเภอจังหวัดทราบแล้วอ๋อจังหวัดนี้มีเสียงเท่านี้ เสียงเมื่อเป็นจริง รัฐบาลตู่ก็รับทราบก็เตรียมตัวลง ทีนี้ ใครที่ฉีด ใครที่ดูคลิปวิดีโอผมแล้วเกิดปัญญาเป็นส่วนปัจจัยก็ต้องติดธงธรรมาธิปไตยเป็นการประกาศ เหมือนกับ อย่างคนทำงานอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องติดไอ้แผ่นวงกลมบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วอย่างเงี้ยเหมือนการจิตติดบอกเหมือนกันการติดธงก็เป็นการบอกให้รู้ว่า ท่าน เป็น ได้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วแล้วก็พร้อมแล้วก็ปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อย ด้วยการติดธงเพราะฉะนั้นธงเนี่ยผม ทำขาย แล้วก็เสื้ออุปกรณ์ทั้งหลายมันจะมีธงเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นการประกาศให้รู้ว่า ปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้ว รอจะทำตาม step ขั้นตอนให้มันเกิดเป็นจริงแค่นั้นเองนะครับซึ่งใช้เวลาสองปีนะก็จะได้ประเทศไทยใหม่อย่างเงี้ย ก็ขอเชิญทุกท่านสั่งซื้อธง ธรรมาธิปไตยนะครับ กับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ ส่วนตำบลก็ซื้อไปติดตั้งเวที commitment ของตำบลเพราะทุกคนต้องขึ้นเวที commitment ไปพูดไปอธิบายแล้วก็จับมือประสานกัน เหมือน จี ยี่สิบ จับมือประสานกันว่า ประชาชนเหมือนกันประชาชนก็ทำได้ โดย แสดงเจตจำนงว่าจะปกครองตนเองละอ่าจะปกครองตัวเองเพราะมีเชื้อ มีวัคซีนที่แข็งแกร่งละวัคซีน Politica ไอ้ Big Bang Politica ไทยเนี่ย นะฮะเนี่ยทำแบบนี้ รัฐบาลตู่รับทราบเห็นก็เข้าใจแล้วนะพอถึงวันที่ สิบธันวาก็พร้อมที่จะ เปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่ายรุ่นเปลี่ยนถ่ายยุคเปลี่ยนถ่าย อำนาจกันไม่ต้องไปต่อสู้นะ ก็หวังว่าคงเป็นเช่นนี้ ส่วนผู้ที่จะมาร่วมก็ผมขอประกาศรายชื่อผู้ที่มาร่วมนะฮะ มาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะมาแสดงตัวแสดงตนเพื่อประกาศแถลงการนี้รัฐบาลก็จะทราบว่าอ๋อมีกลุ่มคณะตามนี้ และประชาชนก็เอาด้วยด้วยการติดธงทั่วบ้านทั่วเมืองทุกๆตำบลอย่างเงี้ย ก็เห็นแล้วก็รัฐบาลตู่ก็พร้อมที่จะลง ด้วยดีและการลงถือว่าเป็นการ ให้ความร่วมมือนั่นเองเป็นการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยกันไม่ไม่มีการไล่เป็นการที่ว่า เออเห็นด้วยมันเป็นประโยชน์มันเป็นเรื่องที่ดีต่อชาติบ้านเมืองแล้วมันเป็นยุคสมัย ที่มันจะต้องเข้าสู่ยุคสกาวิไลเพราะฉะนั้นรัฐบาลตู่ก็จะ ประกาศสิ้นสุดยุคไอ้การปกครองประเทศไทยที่เป็นมาเก้าสิบปีแล้วก็ส่งมอบ อ่า ส่งมอบไปยุคสมัยกันนะที่จะดูแลยุคสมัยกันนะดูแลบ้านเมืองกันนะส่งมอบกัน นะครับเป็นแบบนี้นะด้วยการส่งมอบธงธรรมาธิปไตย นะ ประชาชนก็จะได้นำธงธรรมาธิปไตยมาปกครองประเทศต่อไปเป็นลำดับต่อไปนั่นเองนะขอเชิญ ท่านที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะฮะรายชื่อ ผมมีไว้แล้วเป็นชุดที่ทำเป็นสปอตส่วนรายชื่อใหม่นี้เดี๋ยวผมจะประกาศเป็นรายชื่อให้ทราบ อีกทีหนึ่งนะรายชื่อใหม่ก็มาแสดงตัวแสดงตนแล้วกันทั้งชายหญิงครับขอเชิญครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ